กระทะก็พังแล้วแต่พวกต้องซื้อมาสนับสนุนใหม่แล้วเนี่ย
ซื้อไปเด้อกระทะเด้อ
อันนี้ของน้ำแมวนี่
ปีปีหน้าซื้อไหม
กี่ปีแล้วเนี่ย
คนไหนคนไหนนะคนไหนสองตัวอุ้ยสองตัวมั้งเกียร์สองตัว
เออจ่ายมา
ไอ้สองที่คนเนี่ยไม่ได้กินเราแล้วไม่ได้กินเราแล้วสอง
ตังค์ก่อนแล้วเว้ย
โอ้ขาห้องเดียวก็ได้ใส่เอาสีมาหน่อยได้ไหมเอาสีมาใส่หน่อย
น้ำกระทะยังไม่ร้อนเลย
ไปก่อนไปก่อน
นี่น้ำเนี่ย
หน้าหน้า
ก่อนก่อนไปอธิบาย
หน้าตาเด้อเดี๋ยวเขาจะจ่ายเลยอันนี้เด้อเด้อสองคนเด้อเขาจะจ่ายเลย
คนก่อน
เตรียมจานเลยวะ
อยากไม่ได้สิ
เลยคือเรียมเหรอ
อะไรเลยครับทีนี้ทีนี้บอยาก็เตรียมมาไว้เตรียมใจ
อยากอะไรบ้างแม่เลย
แค่เผ็ดแต่มันต้องกิน
จ่ายจ่าย
เจ้าแพงเลยเหรอ
แพงเลยยี่สาม
เดี๋ยวนับดิ
มาไหนมันที่บาทไหนมัน
มึงมีอะไรวะ
คุยหน้า
เสียอีกคนนี่
ไม่ใช่หรอก
มันกบหัวเสียเขาเอาอย่างเดียวเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหวว่ะ
เดี๋ยวแกจะได้จ่ายรอบดูนะแกแข่ง
อย่าลืมนะดีเด้อ
นั่น
ใส่ไปนี่เลยแกเอาเลยบอกโอ้ยเลยบอกค่อยคืนบอก
เดี๋ยวแกเดี๋ยวแกจะได้จ่ายรอบเพราะแกแข่งเนี่ย
เดี๋ยวเบิ้งเขาแข่งเดี๋ยวเบิ้งไปที่ไหน
แข่งเลยแข่งเลย
อ่าแข่งเลยเขาบอกให้แข่ง
โอ้ยถ้าผู้สาวมานั่งนี่พญานาคแกงเอาแกงเอาเลยเว้ย
เรือนะ
แต่ยังเบิ้งว่า
แล้วแกงกูโดนมึงที่ตาย
เอาเอ็ดแล้วเอ็ด
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
เอ็ด
เอ็ดโอ้ยบ่มีแล้วมันกับบ่มีกันบักฮาม
เอาเอ็ดเอาเอ็ดก่อน
ไปเอนา
เอาอีกอย่างก็คือเขาเลย
ไป
ตัวสองดีว่ะไอ้เบิ้งแง่เบิ้งแง่เบิ้งแง่พี่ได้ไหมเจ้า
แล้วจ่ายไปแล้ว
โอ้หาเลยสองตัวกันนะ
ตัวนี้ที่บ้านบอก
พี่น้องครับนี่นะครับ
มันบ่มีสามตัว
ผัดกบครับผัดกบเผาพี่น้อง
ออกมา
พี่น้องเอ้ยผัดกบเผาที่เรียนนึงว่ากบเผากินตะเวนมาแม่นนี่ผัดกบเผา
กินเอากินเอาอยู่
พี่น้องนะเสียเสียทีละสามสิบสี่สิบ
กินเอากินเอา
ร้อยเลยทางตัวเอ็นเข้าไปเป็นร้อยเลย
ต้องไปตัดเสียงที่หลัง
นี่เอ็นโตเด่นไป
เศร้าเศร้าเศร้าเหรียญประมาณลูก
กบไปไต่มาเมื่อคืนครับพี่น้อง
เต้าคนเอ็นเต้าคน ร้อยหมดเป็นร้อย
ก็ไม่เคยได้เอ็ดเลยเนาะ
เดี๋ยวลองดูดิว่า ก็เล่นที่อื่น
ผงชูรสน้ำตาลน้ำปลา
โอ้ยไม่ต้องไล่เธอผู้สาวคอยไปจ้อง
ไปมาโอ้
คอยไปแอมดูผู้สาวเจ้าแล้ว เป็นยังไงเหลือกี่ใบเปิดกินอีกสิแม่กิน
เอาอีกครับ
เออ
นี่ครับพี่น้องครับ
จ่ายมา
โอ
อืม
้ กินเอากินเอาเว้ย กินเอาเลย
ผัดเครื่องแกงครับ
สาวเลยนะ
พริก
เอาเลยพี่นะ
ไทยสด
เร็ว
ว่า
กระชายสดแล้วก็ พริกไทยสดครับพี่น้อง
ตายเจ้าเลย
ผัดเข้ากันครับเมื่อนี้
โดน
ใบกะเพราครับพี่น้อง เฮ้ย ใบ ใบก็
กู
ใบมะกรูดโอ้ยหามันไงพี่น้องใบมะกรูด โอ้ย
ถูกนายผมบอกว่าถือก็คิดว่าถือ
เอา มีหยังก็ใส่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเดี๋ยวมันแซ่บก็ใส่ไปรด
กินแล้วจะโยนมากยัง
มีคน โอ้เหมือนกันเลยว่าสี่เจ็ดแปดมา
โอ้โดนมาได้เลยว่ะ
เก่ง
เอา
โชคดีนะเก่ง
ไหล
อืม
เราไม่ได้ไหลหกตามเลยไหลตามเลย
ว่าเสียอยู่ห้าบาท
มันจะได้ก็สิเจ็ดแปดหรอ
ผัดให้มันหอมครับพี่น้อง
เรียนได้แต่ว่ามันมีทุกตัวเลยจะโยนอะไรข้ามอะไรเลย
ผัดมันหอม
ไม่ได้หรอกเขาไหลตัวไป
อะไรยังเจ้าก้นถอยเนาะ
แต่ว่าไม่ต้องใส่หลายดอกพี่น้อง
นี่จะไปลงติ๊กต็อกมันมีเสียงไทยเลย
อ๋อใส่แล้วใส่แล้ว
เออ
เออ
พระเยซูพี่น้องพระเยซู
โอ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ลง ลงติ๊กต็อก ไปลงไปเปลี่ยนได้ยังไง
เอออย่าไปหาลงนะ
เสียงบานหมดเลย
ข่อยลงข่อยจะลงอัน YouTube บ้าบ่
บ้าบ่
เขาไปเปิดตัว
ข่อยลง YouTube ไหม
เดี๋ยวเขาก็รู้อยู่ว่ามาทำกับข้าวในโรงอาหารโรงงาน
น้องมีอะไร
โอ้ยยังเดี๋ยวมาก
ไม่ไม่ไม่รู้มึงมึงมัน
โอ้ยดูสิเอียดไหม
เฮ้ยผมไม่รู้
โอ้ยแกนี่แหละโอ้ยแกเลย
แทงได้เลยเนี่ย ละเอียดตัวดูกันแทงเลย
ขอน้ำหน่อยครับขอน้ำใส่อยู่หน่อยครับ
ดีเด้น้ำเนี่ย
เออเราต้องบวช ให้ก็ให้
เพราะว่า
มาแรงมาเร็ว
กินแจกวันนี้มันต้องเปลี่ยนเจ้าแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำ
โอเคนั่นแหละเราต้องบวชมา
ผัดไปครับ
การการการเด็ก
ก็
เรา
เรียนนาทำหลายรอบแล้ว
ผัดพี่น้องผัดให้มันเข้ากันครับ
มีบ่
แต่โชคดีแล้วที่เจ้าไม่
มีบ่ยังนะ
ไม่ได้ลบอะไรเลยเมื่อเช้าอะแล้ว
ร้านทำไมไม่เลี้ยงอีกแล้ว
นะ ไม่ไม่
แต่ก็มีใจ
เดี๋ยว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 น้ำผม
ไม่ตั้งใจ
เฮ้ยเขาบอกว่ามึงพาผู้หญิงมานอนห้องบ่ล็อกห้อง
อ่า
ประตู
เดี๋ยวพี่น้องเด้อสมีเด้อพี่น้องขอไล่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มีผู้หญิงในห้องบ่